ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมา กินอาหารเพื่อสุขภาพแถว พรานนกตัดใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็ที่จอดรถก็อาจจะริมถนนนิดนึง ค่ะ ผ่านหลายร้านเลยค่ะ มีร้านขนมด้วย โอเคค่ะ ถึงแล้วจ้า ร้าน Soft Food ตามไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านค่ะ ข้างล่างเต็ม เราขึ้นข้างบนค่ะ บรรยากาศข้างล่างค่ะ ค่ะ เมนูค่ะ นี่ น่าทานทั้งนั้นเลย ขอเลือกกันนะคะ บริเวณร้านก็โอเคนะคะ ไม่ได้เล็ก มีบริเวณกว้างอยู่ มีโซนในข้างในด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ข้าว ไม่ใช่ อะไรนะ ข้าวควินัว แซลมอนฟักทอง อันนี้ ยำเหรอ ยำเต้าหู้ ใช่ไหม
จานแบ่งไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะจานแบ่งให้ค่ะ
กะหล่ำปี จ้า เห็ดจ้า
หมายหมายถึงว่าเรียกได้ตลอดประมาณนั้น
เพื่อนชิมซุปเห็ดอร่อยไหม
อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ใช้ได้ จ้า น้องยังสงสัยอยู่น้องอะไรนะที่บอกสั่งได้ตลอด เออแล้วสั่งได้ เขาบอกว่า soft serve นี้สั่งได้ตลอด แล้วเมื่อกี้อะไรขนมปังหรือเปล่า เขานึกว่าเราสั่งขนมปังมามั้ง ขนมปังหมดก็สั่งได้นะ คะเออ
อร่อยไหม
ยังไม่ refill
ไม่มีถ้า refill ก็ต้องบอก refill เลย
เออ
อร่อยไหมซุปเห็ด
ยังไม่เข้าปากเลย
ไม่ซุปเห็ดแอนอะ
อร่อยค่ะสำหรับแอร์นะอร่อยนะ
อันนี้ชิม อันนี้เขาเรียกอะไร ย
อันนี้เต้าหู้นะ
แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าเต้าหู้อะไร ใครเป็นคนสั่งก็ไม่รู้
ฉันไงเต้าหู้ยำยำเต้าหู้
ำ ยำเต้าหู้
ยำเต้าหู้จ้ะ
ยำเต้าหู้
เพื่อสุขภาพ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสุขภาพ
เยี่ยมเยี่ยม
เพิ่งมีสุขภาพ
เร็วเร็วไหลมานาน
เพิ่งมีสุขภาพค่ะขอกินฟักทองที่อร่อยที่สุดในโลกชอบกิน ขอชิมเลยนะด้านนี้ไม่ได้กัด ขอบคุณค่ะ อืม แปลก spicy
ฟักฟักทองญี่ปุ่น
อร่อย ฟักทองหวานอร่อยอยู่แล้ว
อันนี้คือขนมปังทรัฟเฟิล
แล้วบอกเพื่อนจะไม่กินขนมปังแต่เพื่อนก็บอกว่ากินเถอะไหนๆก็มาแล้ว
ขอเหอะนี่อดขนมปังมาสี่วันแล้วนะ ปกติทั้งชีวิตยังไม่เคยอดเลยนะ ไม่พออดแล้วดีขึ้นมากเลยคือจะไม่หิวบ่อยเหมือนเดิมเลย
ทำไมไม่อดต่อไปไม่ไม่ก็ก็เรียกเก็บแกะ
เราจะชิม อะไรวะกะหล่ำปีเต้าหู้จ้ะ อืม ร่วง กะหล่ำปี ตุ๋นเต้าหู้
แล้วเราไม่เซลฟี่
แล้วชื่ออะไรไม่รู้ ค่ะ
มาเซลฟี่หน่อยดิ อะไรเนี่ยมึง
อารมณ์แบบ กินเจอะค่ะ อร่อยอยู่ อันนี้ แซลมอน คินัวข้าว อะไรไม่รู้
อร่อยอ่ะสุดเผ็ด
อืม
พูดอะไรดีอ่ะ
เอาภาพแล้วก็อร่อยนะคะ อร่อยได้อยู่ ส่วนนี้ซุปเห็ดค่ะ อืม
เอาเอาแซลมอนไหม
ได้อยู่ แลบไก่ฟักทองจ้า
งงพูดอะไรวะงง
ใส่ healthy นะจ๊ะ นี่เลย โอ้ ยั่วยั่ว กลับมาข้าวข้าวแซลมอนเหมือนเดิม แบบไม่ใส่น้ำจิ้ม อืม อืม หอมแซลมอน อร่อย ต้องมาหาทำเอง
ดูนี่กินอีก เสียค่าเต้าหู้เลย
เต้าหู้
อ๋อแต่
กะหล่ำ
ฉันขโมยเต้าหู้มาทั้งชิ้นหนึ่งแล้วอ่ะขอโทษ
ไปเลยไม่เป็นไรมีหลายชิ้น
เปล่า
อันนี้คืออะไรไม่รู้ เนี่ย
เห็ดยำ
กินให้อิ่มๆจะได้ไม่กินจุกจิก
สลัด
เหรอ
กินเยอะๆเลยเพื่อน
ใช่เขาบอกว่าให้ให้กินให้อิ่มจบในมื้อ
นี่ไง
อร่อยไหมแก
ข้าวกินนัว หืม
อร่อยไหมนั้น
อร่อย
ต้มกะหล่ำ
อร่อยอืมจืดๆกำลังดี ไม่จืดมาก
อ้าวแต่เจเขาเค็มอ่ะแล้วว่า
ไม่จืดมาก
แต่อันนี้ไม่จืดอันนี้ไม่เค็มอ่ะ
เพื่อสุขภาพจริงๆไม่ไม่เข้มข้นเลย
ใช่ อืม
กินได้
ใช่
เดี๋ยวต้องไปต่อชาบูต่ออีก
no sodium
โนโซเดียม
กับคนเนี้ย บอกไปต่อชาบูแต่ดูอาหารบนโต๊ะค่ะดู
จะต้องไปกินชาบูอีกนะเนี่ย ชาบูปลาดิบอีก
อืมแกก็กินผักไปเยอะ
เออเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็ย่อย
ฉันก็ต้องอยากชิม
ๆแล้วต้องกินอะไรนะชาบูนี่ต้องกินอะไรวะกินผัก เออต้องเน้นผักเยอะ
ค่ะ
ชาบูอะไรเน้นผักมี
ขอกินก่อนนะคะ
มีเนื้ออยู่จะมากินเน้นผักได้ไง
มาดูว่าคนไม่กินเผ็ด
ข้าวไปเยอะๆเลย
ๆเออไม่เอากินข้าวเยอะไม่ได้
แบบเรา กินยำ สำหรับเมนู
ไม่กินไม่ใช่
จะเผ็ดไหมลองดูค่ะ
นี่ลืมกินผัก ลืมกินผัก
เผ็ดอยู่ แต่ว่า พอได้ มันเป็นเผ็ดพวกสมุนไพร
ส่งส่งงาน
แรปค่ะ
แล้วไอโฟนอันนี้จะไปให้ใคร ผู้บอกเอออยากได้ โอ้ยใจแค่ตัวเนี่ย
แรปไก่ฟักทองค่ะ อร่อย เราได้ยัง
เออไม่สวยจริงฝีมือตกไปเยอะ
ตบท้ายที่ไม่ตบท้าย ด้วยขนมปังราดซุปเห็ดจ้า เข้ากันอยู่ขนมปังนุ่มอร่อย มันโดยรวมอร่อยค่ะ ไม่อร่อยดูเองจ้าเรียบไม่เหลือ
เรียก เทศบาลมาเอง ปลาอะไรนะปลาสต็อกอะไรปลาอะไรนะปลาเกอร์เกอร์ปลาอะไรนะปลา
หมดทุกอย่าง